สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยกันนะครับ ด้วยดัมเบลเพียงคู่เดียวนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มาพากย์เสียงใส่เอามาลงคลิปนะครับ ผมจะใช้ดัมเบลคู่เดียวนะครับ ผมจะเล่นไม่หนักมาก ประมาณโลครึ่งครับดัมเบล ผมก็จะเล่นท่าสควอตท่านี้ครับ เล่นเน้นหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับ ผมจะเปิดปลายเท้า เปิดหัวเข่า เอาความกว้างเท่าหัวไหล่นะครับ ถ้าเป็นท่าซูโม่สควอตก็จะขาก็จะกว้างมากกว่านี้ครับ ท่านี้ก็ช่วยให้หน้าขากล้ามก้นแล้วก็กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราแข็งแรงครับ ผมจะเล่นจำนวนครั้งประมาณ 50-60 ครั้งนะครับ จะขึ้นสุดลงสุด จะไม่ลงลึกมากครับ ถ้าลงลึกมากก็ทำให้ก้นเราปวดมาก ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คน บางคนเขาก็แข็งแรงเขาก็สามารถลงได้ลึกมาก ผมก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวครับ ขณะที่ลงผมก็จะหายใจเข้านะครับ ขึ้นจะหายใจออก หลังจากอาบน้ำออกกำลังกายเสร็จผมก็จะอาบน้ำนะครับ จะทิ้งเวลาประมาณ 2-3 นาทีครับ อาบน้ำ พอตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว เพราะผมทำงานแล้วก็เลิกโอออกมา กว่าจะมาถึงห้องพักก็ประมาณ 3 ทุ่มครับ ก็มาออกกำลังกาย ผมก็จะออกไม่เยอะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 3-4 นาที แต่ผมอาศัยสม่ำเสมอ เช้าเย็นเช้าเย็นสลับกันไป ช่วงนี้ผมจะเน้นเป็นท่าสควอตครับ กะว่าตั้งใจว่าจะเล่นสักเดือนหนึ่งท่าสควอต ว่าตัวเองจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในร่างกาย ก็เป็นการ cardio และก็เป็นการ weight training ได้ครับ เพราะเราใช้ดัมเบล แต่ถ้าตัวเปล่าๆก็เป็นการ cardio อาศัยสม่ำเสมอครับ ผมจะเล่นเป็น 2 ท่านะครับ นี่ก็เป็นท่าใหม่ครับ นี่ก็เป็นท่าสควอตเหมือนกันครับ แต่จะลงแล้วก็ดันขึ้น ตัวนี้ก็ขณะลงผมจะหายใจออกครับ จะสลับกัน ขึ้นผมจะหายใจเข้า ก็เหมือนกันครับ ผมจะเล่นอยู่ประมาณ 50 ครั้ง 50-60 ครั้งครับ ก็เหมือนเดิม คือปลายเท้าออกแล้วก็หัวเข่าออก น้ำหนักก็ถ่ายไปที่ก้นครับ ผมจะใช้ไม่หนักมากครับ น้ำหนัก เพราะถ้าเราใช้เวลาเล่นนาน เราจะทำให้เราไม่ไหวครับ จะปวดไหล่มาก ถามว่าออกกำลังกายได้อะไรครับ ก็ได้สุขภาพ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บแน่นอนครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ใจอยู่ที่วินัยเรา เราต้องมีจุดหมายมีเป้าหมายว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับ เพื่อสุขภาพของตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไว้ดูแลคนที่เรารักครับ ผมก็จะเหมือนเดิมครับออกกำลังกายส่วนมากจะออกในห้องน้ำถ้าออกข้างนอกก็จะมีลูกชายเข้ามากวน ตอนนี้เขานอนอยู่ครับ ก็ไม่สามารถถ่ายคลิปข้างนอกได้ก็เอาที่เราสะดวกครับ เอาในห้องน้ำสะดวกที่สุดแล้ว ค่อยมาพากย์เสียงใส่ทีหลัง เพราะถ้าเราใส่เสียงในห้องน้ำแบบเราพูดไป อีกอย่างผมไม่มีไมค์ครับ บางทีในห้องน้ำเสียงจะก้องมาก จะรบกวนคนนอนอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสม่ำเสมอครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรา ถ้าผมไม่ได้ใช้ดัมเบล ผมก็จะใช้ขวดน้ำหรือไม่ก็จะใช้ตัวเปล่าครับออกกำลังกาย บางทีก็จะเปลี่ยนเป็น cardio เป็นท่า squat ขาเดียวครับ หรือบางคนเขาเรียกว่าท่า naked lunge นี่ก็เป็นการ burn ไขมันการ cardio ได้ดีมากๆครับ หรือไม่ก็จะเป็นท่า sumo squat นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ